สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้เรามารีวิวงานเสื้อทีมนะคะ กับกีฬาเทควันโดนั่นเองค่ะ ลายเสื้อที่เห็นตอนนี้นะคะ งานจริงนะคะ สวยมากมากๆนะคะ แล้วก็เป็นโทนสีที่เห็นเรานึกถึงเสื้อเสื้อของเทควันโดเลยก็คือสีขาวนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะมาจากเทควันโดที่จังหวัดระยองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ให้โอกาสทางร้านนะคะ ร้านเราอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ทวีวัฒนาหรือว่าแถวๆพุทธมณฑลสายสามนะคะ
อ่านอ่านว่าอะไรดีอะไร The Effort ป่ะ
ใช่ใช่
อ่า
ค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ อยู่ทั่วไทยนะคะ เราจะส่งได้ทุกที่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อใกล้ๆนะคะ สีสวยมากนะคะ ขาวแดงแล้วก็ดำนั่นเองค่ะ สำหรับงานด้านหน้านะคะ งานจะเป็นงานเสื้อคอวีค่ะ เล่นความพิเศษนะคะ ตรงที่คอวีนะคะ ครึ่งบนนะคะจะเป็นสีดำ ครึ่งล่างจะเป็นสีแดงนะคะ แดงนี่คือแดงสดเลยนะคะ แล้วก็สีดำก็เท่ไปเลยค่ะ สำหรับคอเสื้อแดงดำนะคะ ใครที่ชอบโทนแบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะคะ ความพิเศษต่อมาค่ะ เขาจะมีงานไล่โทนสีนะคะ ที่บริเวณบ่านะคะ นี่ให้ดูเนี่ยค่ะ ตรงบ่านะคะ ตรงบ่าตรงหัวไหล่นะคะ จะเป็นโทนสีเดียวกับแขนเสื้อค่ะ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงตำแหน่งของแขนเสื้อค่ะ แล้วก็จะเขียนคำว่าระยองนั่นเองนะคะ เขียนว่าระยองเอาไว้นะคะ ใครที่ชอบดีไซน์แบบนี้นะคะ ก็สั่งได้นะคะ เรามีทุกสีให้เลือกนะคะ รวมไปถึงทุกไซส์ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ มาดูกันต่อก็จะเป็นงานโลโก้ค่ะ เป็นโลโก้ทีมของเขาอยู่แล้วนะคะ โลโก้สวยอยู่แล้วค่ะ สวยคมชัดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีลายนะคะ ที่เป็นเส้นตรงสีแดงดำนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สีน่าจะเป็นสีของทีมอยู่แล้วค่ะ แดงดำนะคะ ก็เลยทำให้งานเสื้อดูเด่นมากๆนะคะ เพราะว่างานสีพื้นคือสีขาวนะคะ จะมีเหมือนเป็นรังผึ้งนะคะ สองสี่หก หกเหลี่ยมนะคะ อยู่ที่เป็นพื้นหลังของเสื้อนะคะ อยู่ที่พื้นหลังนะคะ แล้วก็จะมี ถ้าดูดีๆนะคะ จะมีภาพของคนกำลังเล่นเทควันโดอยู่ กำลังเหมือนกำลังต่อสู้อยู่นะคะ เป็นภาพลายสีเทาๆนะคะ อยู่บนตัวเสื้อ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ พรึบ นี่คือตำแหน่งนี้นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะ งานจริงสวยคมชัดทั้งตัวเลย จะเป็นภาพของคนที่กำลังต่อสู้กันอยู่ อันนี้ก็เป็นลายลายลายสวยเลยค่ะ ลายเส้นสวยมากนะคะ ก็เป็นงานที่ลูกค้ากำหนดมานะคะ ว่าต้องการให้มีตรงนี้เข้ามาด้วยค่ะ แล้วก็ทั้งเสื้อนะคะ ก็จะมีลายรังผึ้งเป็นแนวเส้นตรงค่ะ ให้ดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะ จะได้เห็นชัดมากขึ้นนะคะ อันนี้คืองานตั้งแต่ด้านล่างนะคะ ยาวขึ้นมาถึงด้านบนของตัวเสื้อเลย ลายที่เห็นลายเส้นตรงนี้นะคะ งานจริงคือภาพที่คนต่อสู้กันนั่นเองค่ะ แล้วก็โลโก้ทีมค่ะ โลโก้ทีมค่ะ เทควันโดนะคะ แล้วก็คอเสื้อค่ะ เด่นจริงๆเลยคอเสื้อ คอเสื้อกับโทนสีแดงดำนะคะ เด่นมากๆนะคะ ส่วนงานด้านหลังนะคะ มาดูกันต่อที่งานด้านหลังนะคะ งานด้านหลังก็จะมีชื่อทีมนะคะ The Effort นะคะ อยู่งานด้านหลังเลย คอเสื้อจะเด่นๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีภาษาเกาหลีใช่ไหมคะ น่าจะเป็นภาษาเกาหลี เขียนว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เขียนอ่านไม่ออกขอโทษจริงๆนะคะ อ่านไม่ออกนะ น่าจะเขียนว่าเทควันโดหรือเปล่านะ งานจริงนะคะ ทั้งตัวที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ สวยคมชัดทั้งตัว ทั้งตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สวยมากนะคะ สวยมาก แล้วก็เป็นดีไซน์งานเสื้อสีขาวที่เด่นมากๆ เพราะว่าเขาเล่นโทน โทนสีแดงดำนะคะ แล้วก็สีเทาที่ใส่ลาย ใส่ลวดลายเข้ามาที่ตัวเสื้อ งานด้านหน้าก็จะมีลายคนต่อสู้กันนะคะ ด้านหลังก็จะมีเช่นกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็เขียนว่าเทควันโดนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านนะคะ งานจริงสวยมากมากๆนะคะ ชอบมากๆเลย ใครที่อยากทำเสื้อทีมสวยๆแบบนี้ก็มาคุยกันได้นะคะ เหมือนกับทีมงานของเทควันโดที่ระยองนะคะ งานเสื้อเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรีบจะส่งให้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเตรียมแพ็คจะส่งแล้วก็เดี๋ยวส่งรูปให้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ